ไม่แล้วตกลงอยู่ที่ตรงนั้นเนี่ยปราบเซียนเต็มไปหมดเลย
มีความสุข
ใช่
แล้วธุรกิจปลีกตรงนั้นก็ยังได้อยู่ไหมหรือว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นขายส่ง
ได้อยู่ครับ
ก็คือทางร้านจริงๆแล้วเนี่ยเน้นขายส่งเป็นหลักแต่ขายปลีกเนี่ยที่ขายปลีกได้คือได้จากลูกค้าต่างชาติประมาณ
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลูกค้าที่เป็นลูกค้าในตึกก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติตัดมานะคะเฉพาะขายปลีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอีกส่วนหนึ่งก็คือขายจากลูกค้าขายส่งทั้งหมด ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
คือหมายถึงว่าคุณค้าปลีกเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะทั้งหมด
ค้าปลีกค้าปลีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
ไอ้สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในสามสิบเนี่ยคือต่างชาติซื้อ
ใช่ค่ะ
และอีกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ค้าส่ง
ใช่ค่ะ
ค้าส่งนี่ส่งไปขายที่ไหนครับ
ทั่วประเทศเลยอะค่ะ
สรุปปลีกกับส่งตอนนี้มีปัญหาเรื่องค้าปลีก
ใช่ค่ะมีปัญหาเกี่ยวกับค้าปลีกค้าปลีกหมายถึงว่าลูกค้าใน
ทำเลไม่ดี
ทำเลเปลี่ยน
ตึกทำเลไม่ด
ทำเลไม่ดีทำไมไม่เปลี่ยนทำเลล่ะ
ีแต่ว่า ก็ตอนนี้ก็กำลังรอทำเลอยู่นะคะอาจารย์เพราะเขากำลังสร้างอยู่
อ๋อแปลว่าเราจะอยู่
ที่ไหนฮะ
ก็รอ
ที่เดิม
ที่นี่แหละ
ค่ะยังอยู่ที่เดิมตอนนี้เราต้องอยู่ตรงนี้ก่อนแต่เมื่อตึกตรงสยามสร้างใหม่เราก็จะไปเปิดตรงนั้น
เอ้าทำไมคุณไม่ไปขายตามที่จุฬาเขามีไอ้กระบะนะฮะ
มันไม่น่าขายอะอาจารย์ลูกค้าต่างชาติ
อืมโอ้ยคุณขายรวยเลยนะแถวนั้นน่ะ
รวยค่ะแต่ว่าลูกค้า BoyT-shirt เนี่ยลูกค้าต่างชาติเวลามาเนี่ยมานั่งที่ร้านเลยแล้วถ่ายรูปมันรู้สึกดีค่ะแต่ว่าถ้าเราไปอยู่ตรงริมอย่างนั้นมันดูไม่สวยงาม
ถ่ายรูปไม่ได้
มันถ่ายรูปไม่ได้มันร้อนๆเลอะๆเสื้อขาวก็ไม่สวยอะค่ะก็เลยแบบว่ายอมไปอยู่ที่ตึกนั้นก่อนแล้วก็เพื่อรอเวลาทีนี้ไปอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยทำยังไงให้เราขายได้
คุณทำยังไงฮะ
แล้วก็ ก็ทำเว็บไซต์เนี่ยแหละค่ะ
ตอนนี้มีมีโอกาสจะซื้อ BoyT-shirt ที่ไหนบ้างนอกจากที่ที่สยาม
ตอนนี้ที่มีเชียงรายไนท์บาซ่า
ก็ซึ่งเขาจะมารับของคุณไป
ใช่ใช่ครับแล้วก็ไล่ลงมาคือนครสวรรค์
ใช่ค่ะ
ไล่ลงมาคือตลาดน้ำอโยธยากาญจนบุรีตลาดหัวหินที่กำลังจะเปิดใหม่แล้วก็ที่จะเปิดใหม่ของเดือนนี้คือที่ที่หาดใหญ่
เดี๋ยวก่อนคุณเปิดอะไรฮะเปิดเปิดแผงลอยหรือไง
เปิดเป็นร้านสิคะ
เปิดเป็นร้านอ๋อคุณมีการขยายร้าน
ใช่ค่ะแต่แต่ว่าเราเราไม่ได้ไปขยายเองนะคะคือลูกค้าซื้อของเรา
ที่พูดนี่คือร้าน
เปล่าเปล่านี่คือร้านที่เขาไป
อ๋อ
ใช
โอเคคน
มารับ่ไปเลย
เปิดเอง
ซื้อของคุณแล้วไปเปิด
ไปเปิดใช่ใช่
แล้วไปเปิด
ไม่เรียกว่าร้านคุณนะ
ไม่ไม่ใช่ร้านของเราเราไม่ได้บอกว่าเป็นร้าน
ไม่ไม่ผมไม่ได้บอกว่าเป็นร้านผมไงครับ
มันไปซื้อโบเบ้แล้วไปไปขายเขาขายของคุณเจ้าเดียวเหรอ
ของเรา ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมมีการกระจายสินค้าด้วยการขายส่งครับแถมคนที่ซื้อไปก็ตั้งร้านขายเสื้อ BoyT-shirt เพียงอย่างเดียวอีกด้วย
เอ๊ะกี้บอกว่าต่างชาตินี่เขามาเขาเขาเขาไงมาเป็นตัวตัวหรือมาเป็นล็อตๆไป
เข้ามาตาม หมายถึงขายส่งหรือว่าซื้อปลีก
แล้วเขามาซื้อที่ร้าน แล้วแล้วแต่แล้วแต่
อ่าถ้าซื้อปลีกนะคะก็จะมาตามบุ๊กมาค่ะตามหนังสือมาแล้วก็เดินมาหาเหมือนเล่นเกมอย่างนั้นนะคะมาเจอที่ร้านแล้วทุกคนก็จะเฮ้ดีใจแล้วก็
แล้วก็เดินมาที่ร้านนี้เลย
หายากมาก
มาขอถ่ายรูปกันใช่เพราะมันหายาก
แล้วเฮทีนึงซื้อไปกี่ตัวเนี่ย
เฮทีหนึ่งที่ร้านจะมีโปรโมชั่นไงคะซื้อห้าตัวฟรีหนึ่งตัว
ตัวเดียว
คนหนึ่งก็ซื้อเกตหนึ่ง เวลาซื้อเกตหนึ่งเนี่ยเขาจะรู้สึกภูมิใจมาก เพราะว่าเราจะมีกล่องแพ็กเกจที่เป็นแบนๆ คุณอยากได้แพ็กเกจกี่ชิ้น เราก็ให้ตามจำนวนที่เขาต้องการ
ก็เป็นห้าแถมหนึ่งก็เป็นหก
ใช่ ลูกค้าก็จะดีใจ เพราะว่ารู้สึกว่ามันคุ้ม
อืมมีโปรโมชั่นซื้อห้าแถมหนึ่งให้ลูกค้าอีกด้วย ถือได้ว่าเป็นสิ่งดึงดูดลูกค้าได้อย่างดีเลยทีเดียว
แล้วเสื้อสีขาวนี่เราตัดเองหรือสั่งเข้ามา
สั่งตัดคือซื้อผ้ามาแล้วก็ให้โรงงานตัดเราจะมีซัพพลายเออร์ก็ตัดให้แล้วก็
ซื้อผ้าเองก็
ขา
ซื้อผ้าเองด้วย
ซื้อผ้าเอง
ซื้อผ้าเองด้วยค่ะ สั่งโรงงาน แล้วก็โรงงานไปส่งที่โรงตัดค่ะ แล้ว
เสื้อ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 ของคุณเออเสื้อยืดนี่มันเกรดเกรดขนาดไหนเนี่ย
ผมว่าก็เกรดดีอะครับ
ไม่ดี ไม่ถ้าเกรดดีร้อยยี่สิบขายได้เหรอขายขายส่งอ่ะ
ขายได้สิคะอาจารย์ คือถ้าอาจารย์ให้ของดีลูกค้า ลูกค้าจะกลับมา เสื้อยืดที่ร้านนะคะ เวลาลูกค้าถามว่าเสื้อยืดซื้อไปเนี่ยจะหดไหม เราจะบอกลูกค้าเลยว่า
ยืด
หดค่ะ จริงๆนะคะเราจะไม่โกหกลูกค้าคือ
เยอะไหมฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่ค่ะ หดประมาณหนึ่งนิ้ว
บางทีหดตึงนะแต่แค่เนี้ย
<laughs> อันนั้นน่าเกลียดนะ ก็หดประมาณหนึ่งนิ้ว แต่ว่าทางร้านเราอ่ะจะตัดเผื่อ ตัดเผื่อหดมาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น
อ๋อคือหดแล้วก็พอดี
ใช่เวลาคุณใส่ก็จะพอดี
บอกไปเลยว่าหดดี
หด
โหด
มาก
ค่ะหด
เออคุณภาพผ้าไม่
เออ
ค่ะ
ดีถึงหด
เนี่ยดีเออ
ค่ะไม่ดีสิคะมันถึงหด
ดีครับ แต่เสื้อมันไม่ใช่หินอาจารย์
โดนสวนเข้าซะแล้ว เป็นไงล่ะครับอาจารย์ เสื้อนะครับไม่ใช่หิน มันก็ต้องมีหดเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
แบรนด์ Boy T-shirt นี่เน้นเฉพาะผู้ชายหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่ค่ะ ก็คือยูนิเซ็กทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงค่ะ แต่บอยทีเชิ้ตเนี่ยคือคนนี้เขาชื่อบอย
แต่ทีนี้พอ
อ่า
ลูกค้าเดินผ่านเห็นคำว่าบอยจะเข้าใจว่าเป็นเสื้อเฉพาะผู้ชายหรือเปล่า
อ่าแต่เราจะมีหุ่นโชว์สำหรับผู้ชายและผู้หญิงอะค่ะ
เสื้อคุณเองใส่โชว์แหละ
<laughs> ใส่ได้ค่ะอาจารย์
จริงๆเราแบ่งแบ่งแยกไหมว่าลูกค้าผู้ชายผู้หญิงมากกว่า
เลยว่า
ไม่ค่ะไม่ไม่แบ่ง
กันต่างๆไม่ไม่แล้วที่ที่ที่เป็นลูกค้า
ผมว่าผู้หญิงมากกว่าผู้หญิง
ผู้หญิงมากกว่า
ผู้หญิงมากกว่าด้วยอีกเหรอ
ชอบช้อปปิ้ง
ใช่ค่ะ
ชอบช้อปปิ้งกระจุกกระจิกกระจุกกระจิก
โอ
มาอ้ย่าง
กลับเป็นผู้หญิงมากกว่าอีกด้วยนะเนี่ยบอยทีเชิ้ต
ฮะอย่างมาช็อปไปช็อปมาก็ฮะมันเป็นภาพที่เป็นภาพมุมกลับบางส่วน
อืม อืม
จริงหรือเปล่าเนี่ยที่พูดมาเนี่ย
จริงสิคะ
ฮะบอกว่าที่อาจารย์พูดนี่คือว่าชื่อเนี่ยมันบังคับเลยนะ Boy T-shirt เหมือนมีอยู่ตอนหนึ่งมาดามฟลาเมงโก้เนี่ยไปทำรองเท้าผู้ชาย ก็ชื่อมาดามนี่มันผู้หญิงนะแล้วก็ทำรองเท้าส้นสูงเป็นหลักเนี่ยไปทำผู้ชายมันก็ชื่อมันบังคับไง
คือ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  Boy T-shirt คือเป็นภาพที่เป็นภาพรวมเป็นหลัก
ผมเดาว่าคนไม่รู้จักบอยอ่ะคือก็ถึงถ้าเป็นผู้หญิงซื้อเยอะไม่รู้จักบอยอ่ะ คือบอยทีเชิ้ตเนี่ยติดแบรนด์นี่ติดยัง
ขาโหดใส่คำถามแบบจัดหนักแล้วครับ แต่ผมเองก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าชื่อบอยทีเชิ้ตนั้นติดตลาดหรือยัง
ก็น่าจะติดนะคะ
น่าจะนี่แสดงคุณก็ไม่แน่ใจใช่ไหมฮะ
แน่ใจค่ะ
ถ้าแน่ใจทำไมต้องน่าจะล่ะ
ก็ถ่อมตัวไงครับอาจารย์
เป็นยังไงล่ะครับอาจารย์ ชื่อบอยนะติดตลาดอยู่แล้ว แต่ว่าเขาน่ะถ่อมตัว
คนที่ชอบแบบเรานี่เป็นคนไทยหรือคนต่างชาติกันแน่เนี่ย
ก็คนทั้งคนไทยคนต่างชาติค่ะ
แต่ยอดขายหลักๆของคุณตอนแรกๆมันมาจากต่างชาติ
คืออย่างนี้ครับอาจารย์ คือเราต้องเราโดนเราเป็นร้านที่มันโดนจุดโปรโมทค่อนข้างเยอะจากสื่อนะครับเราก็จะมีลูกค้าต่างชาติเนี่ยรู้จักคือลูกค้าเนี่ยต่างชาติเนี่ยคือเข้ามาเนี่ยคือเข้ามากันทุกวัน คนไทยไม่ใช่นะครับ จันทร์ถึงศุกร์ทำงาน จันทร์ถึงศุกร์ก็ไปเรียนหนังสือ ต้องดูด้วยบางทีบางทีว่าการขายให้กับคนไทยมันมีสภาวะของของของวันเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับ
ถ้า ถ้าถ้าอย่างที่ตึกนะคะ วันเสาร์อาทิตย์จะขายดีมาก เพราะเป็นตึกที่เรียนพิเศษใช่กวดวิชาค่ะ
อ้าวมา มีผู้จะสงสัยถามอะไรนะครับยืนเลยครับเชิญครับ
คือ สงสัยว่า Boy T-shirt เนี่ยจะทำเฉพาะสีขาวอย่างเดียวหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เป็นเอกลักษณ์
จะไม่มีสีอื่น
ไม่มีสีอื่นค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ
มีคนถามว่าทำไมบอยถึงทำแต่เสื้อขาวคำตอบง่าย ๆ เลยครับ ก็คือง่ายดี
เออผมนึก
ทำก็ง่าย ขายก็ง่าย รวยก็ง่ายคอนเซ็ปต์ก็วางง่าย
ชอบทำง่ายใช่ไหม
ใช่
ก็อยากรวยง่ายๆไงอาจารย์ ถ้าถามว่าการทำแค่นี้ แล้วมันรวยผมว่าพอแล้วนะ
คุณรวยแล้วเหรอ หน้าไม่เหมือนคนรวยเลยนะ
คนเราอย่ามองเพียงแค่ภายนอกอย่างเดียวนะครับอาจารย์ เพราะพี่เบิร์ตเอ้ยพี่บอยคนนี้เนี่ยเขามีดีอยู่ข้างในเหมือนกันนะครับอาจารย์
มาดูปัจจัยสู่ความสำเร็จของธุรกิจเสื้อยืดกันครับ ต้องมีการออกแบบลวดลายที่สวยงาม มีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใคร การตั้งราคาต้องเหมาะสมกับคุณภาพ บวกกับการมีโปรโมชั่นที่ดีให้ลูกค้า เพื่อให้เกิดการจูงใจให้ซื้อ และที่สำคัญต้องมีแพ็กเกจจิ้งที่ดี ที่จะช่วยให้เกิดมูลค่าเพิ่มกับสินค้านั้นได้ครับ
ยอดขายเลย ตอนนี้อดีตไม่รู้เรื่องว่ายังไงเลยนะ แต่ว่าตอนนี้มันสี่แสนบาทต่อเดือน คุณจะเติบโตไปเป็นยังไงครับ
เป็นแปดแสนครับ
โอ้โห เพิ่มยอดขายเป็น แปดแสนบาทต่อเดือนจาก สี่แสนบาท แล้วแบบนี้ทาง Boy T-shirt เขามีกลยุทธ์อะไรในการพิชิตเป้าหมายล่ะครับ
กลยุทธ์แรกนะครับก็เราก็ทำเสื้อไซส์เด็กออกมาขาย เพราะว่าตัวนี้เป็นส่วนที่ลูกค้า request เราค่อนข้างมาก คือใส่ได้ตั้งแต่เด็กหนึ่งขวบจะไปถึงเอาสี่ขวบ
อ๋ออ๋อนี่คือไซส์นี้เลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งไม่ต้องพูดก็ได้
อันนี้มีกี่ไซส์
อันนี้มีสามไซส์ค่ะ ไซส์หนึ่งไซส์สองไซส์สาม
อ๋อ
น่ารัก
ผู้ใหญ่มีอะไรเด็กมีเหมือนกันหมดเลย
อ๋อเป็นเป็นพ่อแม่ลูกได้เลยเป็นลายเดียวกันก็ว่าไป แต่ว่าเป็น character อย่างนี้เลย
อันนี้คือลูกค้า request นะคะลูกค้าอยากได้
เริ่มหรือยังเนี่ย
I want to eat
เริ่มแล้วค่ะ
ปัจจุบันนี้ถ้าเกิดว่าวันนี้ออกไปก็เจอเลยได้เลย
ใช่ค่ะได้เลยไปซื้อได้เลย
ซื้อได้เลย
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่
ราคาละไซส์ต่างกัน
หนึ่งร้อยหกสิบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ
โอ้ยทำไมแพงจังอะ
เสื้อเด็กจะแพง
เหรอ
แพงกว่าซื้อผู้ใหญ่ป่ะเนี่ย
เสื้อเด็กแพงกว่าเสื้อผู้ใหญ่นะคะ
คิดว่าเสื้อเด็กนี้จะทำรายได้ให้เดือนละประมาณเท่าไหร่คะ
ประ
ประมาณแสนกว่าบาทต่อเดือนครับ
แสนกว่าบาท
แสน
โอ้
จากเราเพิ่มสี่แสนถูกไหมอัน
กว่าบาทต่อเดือน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นี้ก็ไปละแสนกว่า
ใช่ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ละ
ใช่ ใช่
ครับ
อันที่สองก็จะเพิ่มกลุ่มลายอย่างที่บอกคือลายเหมือนจริงลาย รูปภาพ
Different product line
ใช่ค่ะเป็น product line เพิ่ม
product line อีกแบบ
อ๋อ
เพิ่มขึ้น
เพิ่มสไตล์ไม่ใช่
เพิ่ม
ค่ะ
อ่า
สไตล์สีสันแล้วเป็นอีกกลุ่มดีไซน์เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าเพิ่มดีไซน์ขึ้นมาใหม่
แต่ว่าแต่ว่าก็ยังเป็นเสื้อขาวเหมือนเดิมนะคะค่ะ
ค่ะค่ะแต่ว่าอาจจะเป็นสีขาวเทาดำแล้วเป็น
อะไรประมาณนั้นค่ะเป็นลาย
เป็นแบบรูปจริงๆหน่อยช้อนส้อมอะไรที่อธิบายเมื่อ
ใช่
แล้วคนทำ
ใช่ค่ะ
กี้นี้
แบบเราเป็นใคร
คนทำแบบก็เนี่ยค่ะสองคนแล้วก็มีทีมงานอีกน้องอีกสองสามคน
ซึ่งเป็นทีมที่เราทำอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าออก character อีกแบบหนึ่งขึ้นมาเอาจะเป็นทีมนี้แหละ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
รู้ได้ไงว่าคุณบอยเนี่ย จะออกแบบแล้วจะโดนไปเรื่อยๆ
คำถามนี้น่าสนใจอย่างมากครับเพราะจะรู้ได้อย่างไรว่าลายเสื้อที่พี่บอยออกแบบมาน่าจะโดนใจกลุ่มลูกค้า
แหม่มเป็นคนตัดสินโดนเรื่อยๆค่ะ
ไม่ก็คุณก็เป็นผัวเมียกันไอ้ผัวออกไอ้เมียก็ตัดสินเนี่ยมันบางทีมัน
หนูจะบอกไงคะ
มันมันไม่เข้าใจว่าระยะเวลาหนึ่งเนี่ยมันอาจจะโดน
ค่ะ
สมมติว่าคุณอย่างเงี้ยคุณสี่สิบกว่าแล้วเมื่อก่อนนั้นคุณประมาณสามสิบปลายใช่ไหมตอนคุณคุณที่คุณทำมาสิบกว่าปีแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ย มันอาจจะโดนไงแล้วแบบพอพอแบบเรียก
ค่ะ
ห้าสิบ
ว่าแบบเด็กที่ซื้อเด็กที่ซื้อมันอายุน้อยไง
ค่ะ
อาจารย์ได้ได้ยินคำว่ายิ่งแก่ยิ่งเก๋าไหมครับอาจารย์
ขิงแก่เนี่ยได้ยินแต่ว่าก็คือคือผมเรียนนะผมเคยไปคุยกับบริษัทหนึ่ง
ค่ะ
นะเมื่อก่อนเนี่ยเขาให้คนอายุสี่สิบกว่าเนี่ยออกสินค้าไงคนซื้อเนี่ยเด็กๆอายุสิบเจ็ด สิบแปด มันเหลือเพียบแล้วต่อไปเขาเอาเด็กเนี่ยอายุประมาณยี่สิบเนี่ยออกแบบให้กลุ่มเขาขาดเขาซื้ออะ
ค่ะ ก็คือ
บางทีเราไม่เก็ตนะบางทีแบบอย่างเงี้ยมันคนละ generation น่ะ
เนี่ยสำหรับรุ่นต่างๆ
คือคือตอนนี้มันแค่สิบกว่าปี
อ่าพูดถึงเรื่องของของ
ค่ะ
เราสี่สิบเราอาจ
อนาคต อืม
ค่ะ
จะทันเด็กๆเพราะเราอยู่ในสยามอาจจะเห็น
ค่ะ ค่ะเรามีน้องน้อง
สมมุติเวลาผ่านไปสักห้าสิบหกสิบเนี่ยมีแผนรองรับอะไรอย่างที่คุณตาบอก
ค่ะ ค่ะ อ๋อเรามี
อ่าประเด็นคือตรงนั้น
อย่างมีน้องๆหลานๆที่เรียนศิลปากรเรียนอะไรพวกนี้ค่ะก็มาช่วยช่วยกันทำ
เออก็อันนี้
ค่ะก็ประมาณ
อ่าคือประเด็น
อ่าอย่างนี้ก็
นี้
ตรงนี้มี
คือเตรียม
ค่ะมีแล้ว
แล้วใช่ไหม
เตรียมดีไซเนอร์รุ่นเด็กไว้เพื่อทำบริษัทนี้เหมือนกันไม่ใช่ยึดเราคนเดียวถูก
ค่ะหลานยังเรียนอยู่ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ ใช่
ตอนนี้
ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้ได้เข้ามาร่วมทำงานหรือยัง
โอเค
ก็
เริ่มเริ่มเข้ามา
ยัง
ตอนนี้ยังเรียนอยู่ค่ะ
ยังยัง
ก็ก็
อ๋อ
คือบอยทำเป็นหลักแล้ว
ยัง
ไม่ไม่คือตัวผมเองอ่ะมีประจำหนึ่งฟรีแลนซ์สอง
ค่ะ
อืม
นะครับที่ที่จ้างอยู่
แต่คุณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะพี่บอยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็
ที่เหลือก็แทบไม่ได้มีบทบาท
ตัวทั่วไปดีไซเนอร์ก็
ไม่
ละ
ต้องเป็นคนออกไอเดีย
จนจนเริ่มขายไม่ค่อยออกจะเริ่มเห็นความสำคัญ
เออขายไม่ออก
ยังขายออกอยู่
ของ
ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
อาจารย์ผมการันตี
เปล่าเปล่าพูดถึงว่าเมื่อลายของเราเริ่มขายไม่ออกเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่เราดีไซน์มันไม่ใช่ไงอาจจะสิบปีจากนี้ไปก็ได้
คือ อ่า
บอยหกสิบเนี่ยจะทำได้ไงวะ
หรือเจ็ดสิบอย่างเงี้ย
เออ
เด็กรุ่นนี้เราไม่รู้จักแล้วอ่ะ
ตะบันหมากแล้วก็ดีไซน์ไป
อาจารย์อาจารย์ถ้าเอาอาจารย์เอาอายุมาพูดอย่างนี้นะถ้าอาจารย์ย้อนไปดูคนที่เป็นดีไซเนอร์ระดับหกสิบ เจ็ดสิบที่ต่างประเทศก็ยังเขียนการ์ตูนอยู่ทุกวันนี้นะครับฮายาโอะมิยาส
เอีย
ไม่แต่นั่นเขาเขาเป็นระดับโลกไงเขาแบรนด์เขาติดระดับโลก
กิสร้างการ์ตูน แล้วผมไม่ได้เป็นแล้วไงในอนาคตนะครับอาจารย์ผมก็มีสิทธิ์ใช่ไหม
อะไรนะฮะ ไม่ใช่ ใช่อย่าง ไม่ไม่ติดเพราะว่าไม่ใช่ของไม่ของของคุณทำสินค้ามีจำกัดตัวเองหมดเลย
อาจารย์ ผมมีสิทธิ์นะผมมีสิทธิ์
คุณไม่ได้หลากหลายอย่างเขาคุณไม่ได้เป็นแบรนด์ถ้าคุณแบรนด์เนี่ยหนึ่งคุณต้องมี brand awareness แปลว่าคนรู้จักสองต่อยอดได้
แล้วเขาจะมี designer team
ใช่
อาร์มานี่ก็ไม่ได้ทำคนเดียวถูกไหมอย่างกุชชี่ยังพินาศไปตั้งกี่สิบปี
ใช่ไหม
ต้องเปลี่ยนดีไซเนอร์ถึงจะติดตลาด
เออแล้วก็บอกคนเดี๋ยวนี้นะ คือมันไม่ยึดติดนะเดี๋ยวนี้มันบางที brand loyalty ไม่มีอ่ะมันมันไปเรื่อยๆบางทีมันชอบแล้วมันเลิกผมต้องถามว่าเนี่ยถ้าเขาเลิกชอบสไตล์แบบนี้เนี่ย
จะทำยังไง
จะทำยังไงคือจะคิดว่ามันง่ายคุณทำอะไรแต่ความง่ายแต่ว่าความง่ายอย่างเดียวเนี่ยคือคิดแบบเรียบง่ายได้แต่บางทีแบบคิดแบบมักง่ายเนี่ยมันไม่ได้
อืมผมเห็นด้วยกับขาโหดครับเพราะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเราควรที่จะคิดให้รอบคอบอยู่เสมอครับ
แล้วมีลาย SME ที่แตกไหมอยากให้ทำเนี่ยมีไหม
มีค่ะ
มีแล้วจะจริงหรือเปล่า
จริงป่ะ
จริงครับ
พูดเล่นพูดจริงคุณบอย
พูดจริงค่ะ
บอยรักทุกคน
บอยรักทุกคนครับ
อ๋ออ๋อแต่ทำแต่ว่ายังอยู่ในกระดาษ
ยังอยู่ในกระดาษ
ปัญญาใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่ายังคิดว่าต้องขออนุญาตคุณปัญญาก่อนว่าสามารถทำลงเสื้อแล้ว เอามาให้ได้หรือเปล่า
อ๋อไม่ได้ไปขายใช่ไหมมาให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อทำลงมาให้
ใช่
เพราะทำลงมาให้นี่ไม่มีปัญหาใดๆ
เพราะเกรงใจค่ะ
ออกแบบลายเสื้อ SME ตีแตกได้น่ารักจริงๆครับเห็นแบบนี้แล้วผมแล้วก็อยากใส่จริงๆไว้พี่บอยทำเสร็จเมื่อไหร่ผมขอหนึ่งตัวนะครับ
ช่วงตามติดธุรกิจ SME
ควายเนี่ยเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่ยอมให้คนสนทพาย
เป็นไอ้ควาย
ควายว่าไม่ฉลาด
ถ้ามันโง่มันจะไถนาเป็นไหม
โอ้
นั่นน่ะสิครับถ้าควายมันไม่ฉลาดแล้วจะให้น้ำนมที่มีคุณค่าและประโยชน์มากมายอย่างนมควายมูร่าฟาร์มได้ยังไงกันล่ะครับ
จากที่เราทำได้เดือนละ หกแสน บาทเนี่ยก็ขึ้นเป็นหนึ่งล้านสามแสนบาทเพียงแค่ไม่ถึงหกเดือนนะคะ สำหรับกลยุทธ์ที่ได้นำเสนอไว้ในรายการนะคะตอนนี้ที่ได้ดำเนินการไปแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการเพิ่มช่องทางจำหน่ายอะค่ะซึ่งตอนนี้เพิ่มเป็นทั้งหมดสี่แห่งทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะคะอีกกลยุทธ์หนึ่งที่กำลังดำเนินงานอยู่นะคะก็จะเป็นในเรื่องของ Contact Farm ซึ่งขณะนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างการดำเนินงานเอ่อเกี่ยวกับขั้นตอนการคัดเลือกเกษตรกรแล้วก็ผู้ที่สนใจเข้ามาร่วมงานกับเราอยู่นะคะ
มีการติดต่อกับเกษตรกรรายอื่นๆเพื่อมาร่วมงานกับมูร่าฟาร์มเป็นการขยายธุรกิจให้เติบโตมากยิ่งขึ้นครับ
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะแนะนำให้เข้าไปเยี่ยมชมดูนะคะ